สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะพาไปดูของทางภาคเหนือกันบ้างครับว่าได้มีการเปิดข้อมูลสิบโรงงานน้ำตาลภาคเหนือรับหีบอ้อยสดอ้อยไฟไหม้ล่าสุดเป็นอย่างไรนั่นเองครับก่อนไปฟังก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สองกำแพงเพชรอัปเดตสถานการณ์หีบอ้อยสิบโรงงานน้ำตาลของภาคเหนือนั่นเองครับวันนี้ก็คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาคที่สองกำแพงเพชรมีการรายงานสถานการณ์อ้อยเข้าหีบของโรงงานน้ำตาลในภาคเหนือปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาปริมาณการเข้าหีบอ้อยของสะสมทั้งสิ้นก็คือ สิบสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสิบจุดสามหนึ่ง ตันอ้อยสดก็ประมาณ สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดแปดสาม ตันคิดเป็นสัดส่วนก็ เจ็ดสิบหกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และก็อ้อยไฟไหม้อยู่ที่ สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าจุดสี่แปด ล้านตันนั่นเองครับคิดเป็นสัดส่วนก็ ยี่สิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับนี่ก็คือการได้เปรียบเทียบอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ที่สะสมของโรงงานน้ำตาลทั้ง สิบ แห่งในภาคเหนือณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีตามโรงงานดังต่อไปนี้เลยนะครับผม หนึ่งก็คือโรงงานทิพย์สุโขทัยมีอ้อยสดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือเป็นอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับไทยเอกรัฐมีอ้อยสด เก้าสิบแปดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออ้อยไฟไหม้นั่นเองครับสามก็คือพิษณุโลกมีอ้อยสดอยู่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออ้อยไฟไหม้นั่นเองครับแล้วก็มาดูที่ทิพย์กำแพงเพชรมีอ้อยสด เก้าสิบแปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คืออ้อยไฟไหม้นั่นเองครับมาดูที่กำแพงเพชรก็มีอ้อยสด เก้าสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออ้อยไฟไหม้มาดูที่นครเพชรมีอ้อยสดอยู่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นอ้อยไฟไหม้นะครับ เกษตรไทยอินเตอร์รวมผลมีอ้อยสด เจ็ดสิบจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นอ้อยไฟไหม้เกษตรอินเตอร์มีอ้อยสด ห้าสิบหกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออ้อยไฟไหม้ ไทยรุ่งเรืองมีอ้อยสดอยู่ สี่สิบแป จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคืออ้อยไฟไหม้นั่นเองครับและสุดท้ายก็คือไทยอุตสาหกรรมเพชรบูรณ์มีอ้อยสด หกสิบเก้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นอ้อยไฟไหม้นั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการหีบอ้อยของทางภาคเหนือนั่นนั่นเองครับเราก็มาเปรียบเทียบให้ฟังในแต่ละโรงงานทั้งสิบโรงงานนั่นเองครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็น